สะอึกเลย ไม่คิดว่าคนไทยจะมีนิสัยแบบนี้ เมื่อหนุ่มซีเรียมีเมียฟิลิปปินส์บินตรงมาที่ไทย เพื่อจะมาพิสูจน์ว่าประเทศไทยใช้อะไรที่สามารถมัดใจคนทั้งโลกให้เดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ และครั้งแรกที่มาเยือนไทยในครั้งนี้ เขาเองได้เจอกับเหตุการณ์ที่สร้างความประทับใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก ไม่คิดเลยว่าคนไทยจะมีนิสัยแบบนี้ ก็ไปดูกันนะครับว่าหนุ่มซีเรียคนนี้เขาจะพบเจอกับเหตุการณ์อะไร และประทับใจกับน้ำใจของคนไทยอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับช่องของเขานั้นนะครับ ก็มีผู้ติดตามมากกว่า ห้า ล้านคนเลยทีเดียว ผมจะขอเรียกเขาว่าคุณบาเซลแล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วคุณบาเซล แกก็ติดใจกับประเทศไทยอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เขาสงสัยว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คนทั้งโลกมากกว่า ยี่สิบ ล้านคน อยากเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย และคนไทยใช้อะไรมัดใจให้ชาวต่างชาติให้หลงไหลในวัฒนธรรม และผู้คนท้องถิ่นที่นี่ แล้ววันนี้เขาก็จะไปลองกินอาหารไทยครั้งแรกอีกด้วย ว่าจะมีรสชาติอร่อยสมคำเล่าลือหรือไม่ และต้องเจอกับเหตุการณ์ที่จะสร้างความประทับใจให้กับเขาไปแบบไม่รู้ลืมเลยทีเดียว ซึ่งตอนที่เขาอยู่ไชน่าทาวน์คุณบาเซลได้บอกว่า วันนี้ผมจะพาไปทัวร์กินอาหารของไทย และนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน ที่ผมจะได้กินอาหารของประเทศไทยแบบจริง ๆ แบบที่ไม่ใช่อยู่ที่ต่างประเทศ ซึ่งคุณบาเซลก็บอกว่าบรรยากาศที่ไชน่าทาวน์นี้มันสุดยอดจริง ๆ มันสวยงามเป็นอย่างมาก ผมก็ตื่นเต้นมากจริง ๆ ที่นี่มีแสงไฟอยู่เต็มไปหมด มีร้านขายอาหารอยู่ทุกพื้นที่ และร้านแรกที่คุณบาเซลได้ไปลองชิมดู ก็จะเป็นร้านขายกุ้งย่างชีสนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็ทำสดๆเลยทีเดียว โดยคุณบาเซลก็ได้สั่งหนึ่งไม้ ซึ่งราคาอยู่ที่ไม้ละ หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง โดยกุ้งย่างชีสของร้านนี้ก็มีหน้าตาน่ากินมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นไม้เสียบกุ้งแบบยาวๆ แล้วก็จะมีชีสอยู่ด้านบน แล้วจะมีการเผากุ้งอีกด้วย แล้วราดบนด้วยครีมอีกรอบหนึ่ง เรียกได้ว่าหน้าตาของกุ้งย่างชีสไม้นี้น่ากินเป็นอย่างมาก ซึ่งแม่ค้าคนไทยที่ขายอยู่นี้ก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมาก ซึ่งพอคุณบาเซลลองกินเข้าไป เขาก็ร้องว้าวออกมาในทันที แล้วเขาก็บอกว่า โอ้ มันสดมาก อร่อยมาก เขาถึงกับพูดภาษาไทยออกมาคำหนึ่งนะครับว่า อร่อย อร่อย และก็ยกนิ้วโป้งให้กับพ่อค้าที่ยืนอยู่ พ่อค้าก็พูดตอบกลับมาทันทีว่า ขอบคุณครับ ซึ่งคนไทยก็สร้างความประทับใจตั้งแต่ร้านแรกเลยทีเดียว และต่อมาคุณบาเซล แกก็กล่าวว่าจะไปกินซีฟู้ดร้านหนึ่งนะครับ แต่เมื่อไปถึงร้านแล้วก็มีลูกค้านั่งอยู่เต็มร้าน เขาก็บอกว่าร้านนี้มีคนมากจริงๆ น่าจะอร่อย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีที่นั่งเลย เดี๋ยวเราจะไปหาอย่างอื่นกินดีกว่า และคุณบาเซลก็บอกว่า ตอนนี้ผมจะไปหาแม่ค้าโรตีคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในประเทศไทย ซึ่งพอคุณบาเซลได้เดินมาถึงร้าน ก็ได้ทักทายแม่ค้าและถามว่า คุณเป็นแม่ค้าขายโรตีที่นี่ใช่ไหม แม่ค้าคนสวยก็ตอบทันทีว่า ใช่ค่ะ และแม่ค้าโรตีก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความเป็นกันเอง ซึ่งคุณบาเซลก็ได้ถามแม่ค้าว่า ที่ขายอยู่นี้อันไหนอร่อยที่สุดครับ แม่ค้าโรตีแสนสวยก็พูดไปด้วยยิ้มไปด้วยว่า โรตีใส่ไข่นั่นเอง ก็เป็นโรตีที่เธอทำให้ลูกค้ามากที่สุด แล้วก็อร่อยที่สุดอีกด้วย ซึ่งคุณบาเซลเอง แกก็ได้คุยกับแม่ค้าคนสวยอยู่นานเหมือนกัน และเขาเองได้แนะนำตัวนะครับว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้า ล้านคนทำเอาแม่ค้าแสนสวยถึงกับตกตะลึงว่า โอ้ ฉันเจอกับยูทูบเบอร์ระดับ ห้า ล้าน sub หรือเนี่ย ซึ่งต่อมาคุณบาเซลแกก็ได้บอกว่า ผมเดินทางมาไกลแสนไกล เพื่อจะมากินโรตีของคุณที่นี่โดยเฉพาะเลย มาจากฟิลิปปินส์นู่นเลย มากินโรตีของคุณโดยเฉพาะ ซึ่งพอพูดคำนี้ออกไปทำเอาแม่ค้าสาวสวยคนไทย ถึงกับยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวนะครับ และต่อมาคุณบาเซล แกก็ได้ถามแม่ค้าสาวสวยว่า เคยไปฟิลิปปินส์ไหม แม่ค้าสาวสวยก็บอกว่ายังไม่เคยไปเลย ก็เอาไว้โอกาสหน้าหรือ next time นั่นเองนะครับ และหลังจากที่แม่ค้าคนสวยทำโรตีเสร็จแล้ว คุณบาเซลก็ได้ถามว่าราคาเท่าไหร่ครับ แม่ค้าคนสวยก็บอกว่า หกสิบ หรือ หกสิบ บาทค่ะ คุณบาเซลแกก็คงนึกในใจนะครับว่า โรตีของไทยทำไมมันถูกอย่างนี้แค่ หกสิบ บาทเท่านั้นเอง ได้ทั้งกล้วยได้ทั้งไข่อีกด้วย แถมราดช็อกโกแลตด้านบนอีกด้วย และก่อนที่จะจากกัน แม่ค้าคนไทยคนสวย ก็ไม่ลืมขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ด้วยการยกมือไหว้ขอบคุณอย่างสวยงาม เรียกได้ว่าเธอก็สร้างความประทับใจให้กับคุณบาเซลในการมาเยือนไทยในครั้งนี้ เพราะแม่ค้าคนไทย เธอก็ได้สร้างรอยยิ้มกับนักท่องเที่ยว และได้สร้างความเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ
หลังจากนั้น คุณบาเซลแกก็ได้มารีวิวโรตีกล้วยใส่ไข่ของแม่ค้าคนสวย ก็ยืนอยู่ใกล้ๆกับร้านของเธอนั่นแหละ และเพียงกินเข้าไปคำแรกเท่านั้น คุณบาเซลแกถึงกับร้องโอ้ด้วยความอร่อย และเขาก็บอกว่า "I love it, it's so good" ก็คือ ผมชอบมันมาก มันดีมากเลย มันอร่อยมาก ซึ่งคุณบาเซลแกก็น่าจะชอบโรตีใส่ไข่ของแม่ค้ามากนะครับ เขาถึงกับถือโรตีและเดินกลับไปที่ร้านของแม่ค้า แล้วบอกว่ามันอร่อยสุดๆไปเลย ขอบคุณมากครับ ซึ่งคุณบาเซลแกก็ได้เดินไปกินไปตามถนน และแกก็ได้บอกนะครับว่า อาหารไทยนี้เป็นอาหารที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้ลองกินมาเลย ซึ่งแกก็เดินไปตามถนนนะครับ เดินไป กินไป ก็ชมว่าอาหารไทยอร่อยไม่หยุด ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ แกก็ยังได้เอาโรตีกลับไปให้ลูกเมียของแกกินบนรถตู้อีกด้วย ซึ่งทุกคนที่ได้กินโรตีใส่ไข่ของไทย ต่างยกนิ้วให้ และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยมากๆ และต่อมาคุณบาเซล แกก็ได้มาถ่ายบรรยากาศของเยาวราชให้ดูอีกรอบนะครับ ซึ่งวิวตรงนี้ก็เรียกได้ว่าสวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียว มีป้ายไฟอยู่เต็มไปหมด มีวิวของถนนที่มีรถราวิ่งผ่านไปมา สองข้างทางก็มีอาหารตั้งขายอยู่เต็มไปหมด คุณบาเซลก็บอกว่า ไม่น่าเชื่อเลยว่า ที่นี่จะมีอาหารขายมากมายขนาดนี้ ดูสิ มีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหน ก็มีอาหารขายอยู่เต็มทุกพื้นที่ ที่นี่มันมีชีวิตชีวาจริง ๆ นี่แค่สองทุ่มเท่านั้นเอง ยังไม่ได้ดึกเลย แต่ก็คึกคักเป็นอย่างมาก ซึ่งคุณบาเซลเอง แกก็เดินไปถ่ายไป ถ่ายให้ดูบรรยากาศของเยาวราชนะครับ ก็มีร้านค้าขายอาหารอยู่เต็มไปหมด ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในช่วงนี้เยอะเลยทีเดียว และมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ คุณบาเซลแกก็ได้ชื่นชมสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยว่าทำได้ดีมาก โดยคุณบาเซลแกก็ได้ถ่ายให้ดูรถเก็บขยะที่มาจอดเอาขยะไปทิ้งนะครับ โดยแกบอกว่า ดูพนักงานที่นี่สิ พวกเขามาเก็บขยะออกไปจากตรงนี้มีความสะอาดเป็นอย่างมาก และก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ที่นี่จัดการได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งเรื่องการจัดเก็บขยะนี้ก็ต้องขอชื่นชมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเยาวราชนั้นก็มีคนมาเดินและกินอาหารอยู่อย่างมากนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีขยะอยู่บนพื้นเป็นจำนวนมาก แต่ว่าทางกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ทำความสะอาดและก็เก็บขยะได้อย่างดีทำให้ถนนเยาวราชเป็นสถานที่ที่สะอาด แม้ว่าจะมีคนมากก็ตามนะครับ ตรงนี้จะทำให้เป็นหน้าเป็นตาของเมืองไทยได้เป็นอย่างดีว่า มาเที่ยวแล้วไม่สกปรกนั่นเองนะครับ และต่อมาคุณบาเซลก็ได้พามาร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ก็เป็นซอยเล็กๆ ไม่ได้เป็นที่พลุกพล่านแต่อย่างใด แต่ก็มีร้านค้าร้านขายอาหารอยู่เยอะเหมือนกัน ซึ่งร้านที่คุณบาเซลแกพามา ก็เป็นร้านไอศครีมร้านหนึ่งนะครับ มีพ่อค้าคนไทยที่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวยืนขายของอยู่นะครับ ซึ่งคุณบาเซลแกก็ได้ถามว่า ร้านนี้ขายอะไรครับ พ่อค้าก็บอกว่าขายมาร์ชเมลโล่ไอศครีม ซึ่งร้านนี้ก็มีสิ่งที่พิเศษอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่น เมื่อเวลาเราไปสั่งอาหารหรือสั่งไอศครีม มันก็จะมีไส้หรือมีท็อปปิ้งอยู่อย่างหลากหลาย นั่นก็ทำให้เราตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะเลือกอะไรดี ซึ่งทางร้านก็มีวงล้อที่สามารถหมุนได้ เมื่อเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไร เราก็เพียงหมุนวงล้อนี้เท่านั้น ลูกศรตกอันไหนก็จะได้อันนั้นนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคการขายดีเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งคุณบาเซลเอง แกก็ได้หมุนวงล้อ และไอศครีมที่แกได้ก็เป็นไส้ช็อกโกแลตนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เองมันก็ทำให้คุณบาเซล แกหัวเราะชอบใจเป็นอย่างมาก ที่พ่อค้าคนไทยมีจุดขายสำหรับไอศครีมของแกเป็นอย่างดี ต่อจากนั้นพ่อค้าก็ได้เอาไอศครีมที่เป็นหน้ารูปยิ้มมา ข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตมาเสียบไม้ ต่อมาพ่อค้าก็ได้ใช้แก๊สลนไปที่ไอศครีมทำให้มีหน้าตาที่น่ากินเพิ่มมากขึ้นไปอีก หลังจากนั้นคุณบาเซลแกก็ถามว่าราคาเท่าไหร่ครับ พ่อค้าก็บอกว่า seventy หรือ เจ็ดสิบเก้า บาทนั่นเอง และหลังจากที่ได้ไอศครีมมาแล้วนะครับ คุณบาเซลแกก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกของผมที่เห็นอะไรแบบนี้ มันก็ดูแปลกตาเป็นอย่างมาก ไอศครีมอันนี้มันมีเอกลักษณ์จริง ๆ หลังจากนั้นคุณบาเซลแกก็ไม่รอช้า กัดมัชเมลโล่ไส้ช็อกโกแลตในทันที และคุณบาเซลแกก็บอกว่า it's good มันดีมากมัชเมลโล่ไอศครีมอันนี้มันอร่อยจริง ๆ สุดยอดไปเลย ต่อมาคุณบาเซลก็ได้ไปซื้อน้ำผลไม้ขวดร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งแกก็เลือกเป็นน้ำทับทิมสีม่วงเลยทีเดียว คุณบาเซลแกก็ถามว่าน้ำขวดราคาเท่าไหร่ครับพ่อค้าก็บอกว่า หกสิบ บาท และเมื่อคุณบาเซลกินน้ำทับทิมไป แกก็ร้องโอ้อีกแล้วนะครับ แกบอกว่า โอ้ย มันสดชื่นมาก ราคาแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นเอง มันสดจริง ๆ เลย และเขาก็ให้คะแนนน้ำผลไม้ของไทย ขวดนี้ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทั้งอร่อยและก็สดชื่นไปในตัวอีกด้วยนะครับ และเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับคุณบาเซลเป็นอย่างมาก ซึ่งพอแกเจอเรื่องนี้เข้าไป ก็รู้ได้ทันทีว่า เหตุผลที่ชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย ก็เพราะว่าคนไทยนั้นมีนิสัยโอบอ้อมอารี มีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีนิสัยเป็นมิตรอย่างมากนั่นเอง โดยคุณบาเซลแกก็ได้เดินไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงร้านหนึ่ง ซึ่งมีแม่ค้าผู้หญิงคนไทยขายของอยู่นะครับ คุณบาเซลแกก็ถามแม่ค้าว่ากี่บาทครับ แม่ค้าก็บอกว่า หกสิบ บาท ซึ่งข้าวเหนียวมะม่วงราคา หกสิบ บาทนี้ก็ถือว่าไม่แพง ก็เป็นราคาที่รับได้ถ้าขายอยู่แถวเยาวราชนะครับ และหลังจากที่แกได้ข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้ว แกก็มายืนรีวิวตรงถนน กินให้ดูเลยทีเดียว เรียกได้ว่ากินสดตรงนั้นกันเลย ซึ่งตอนที่แกยืนอยู่นั้นนะครับ แกก็แกะข้าวเหนียวมะม่วงกินในทันที ซึ่งแกก็กินข้าวเหนียวกับมะม่วงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าแกก็คงจะลืมไปบางอย่าง เพราะข้าวเหนียวมะม่วงของไทยนั้น มันก็จะมีน้ำกะทิเอาไว้ราดเพื่อให้เข้ากันอีกด้วย เพราะตอนที่แกกิน แกก็กินแค่ข้าวเหนียวกับมะม่วงเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เองมันก็ได้ทำให้คนไทยที่ยืนขายของอยู่ รู้สึกขัดใจ ขัดหูขัดตามากเลยทีเดียว ที่กินข้าวเหนียวกับมะม่วง แต่ไม่ได้กินกะทิที่แถมไปให้ด้วย ดังนั้นแม่ค้าคนไทยก็เลยเดินมาบอกว่า วิธีกินข้าวเหนียวมะม่วงให้ถูกต้อง ก็คือเอาน้ำกะทิราดไปบนมะม่วง และราดไปบนข้าวเหนียว เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันนั่นเอง ซึ่งทีแรกคุณบาเซลแกก็ถือถ้วยที่ใส่น้ำกะทิไว้นะครับ แต่ว่าแม่ค้าคนไทย แกก็ดูเหมือนจะไม่ทันใจ แกก็ช่วยคุณบาเซล ด้วยการเอาถ้วยกะทิราดไปบนข้าวเหนียวมะม่วงให้กับคุณบาเซลในทันที ก็เรียกได้ว่าบริการสุดประทับใจกันเลยทีเดียว นี่แหละครับ ก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ ก็คือน้ำใจของคนไทยนั่นเอง ไม่ต้องไปหาที่ไหน คนไทยนี้ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กๆ น้อยๆ คนไทยนั้นก็จะใส่ใจทุกรายละเอียด ซึ่งการกระทำแบบนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ใต้จิตสำนึกของคนไทยอยู่แล้ว ในการช่วยเหลือและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะครับ ซึ่งต่างประเทศต้องบอกว่าคุณจะไม่เห็นภาพแบบนี้อย่างแน่นอน ที่บริการให้เต็มที่โดยไม่ได้คิดถึงสิ่งอื่นใดนั่นเองนะครับ และก็ต้องขอชื่นชมแม่ค้าคนไทยที่บริการนักท่องเที่ยวคนนี้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทยอีกด้วย และหลังจากที่ทุกอย่างผสมกันครบหมดแล้วนะครับ คุณบาเซลแกก็ได้มารีวิวอีกครั้ง ซึ่งรอบนี้แกก็กินข้าวเหนียว กินมะม่วง แล้วก็กินน้ำกะทิรวมกัน พอแกกิน แกก็บอกว่า โอ้ อร่อยสุดยอดกว่าเมื่อกี้อีก รอบนี้ผมให้คะแนนข้าวเหนียวมะม่วง สิบ เต็ม สิบ ไปเลยครับสำหรับเรื่องนี้ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับคุณบาเซล ในการมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรก กับน้ำใจของคนไทยที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความเต็มใจนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ